เอาเรื่องน้องเบนซ์ไหมน้องเบนซ์
เอาซะหน่อยพี่
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
มันเป็นอะไรอ่ะ
พี่ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งโคตรสวยเลยพี่มาดูหน่อยแต่ผมไม่มั่นใจนะ
ทำไมพี่
ว่าผู้หญิงหรือกระเทยวะพี่
โอ้พิสูจน์ไม่ได้ ให้พ่อพิสูจน์
ก็ไปกันเลยยกทีมไปเลยไอ้ตีอ้วนเราจ๊อบเจอไปหมดไปเจอที่ผับแห่งหนึ่งเราก็เด็กมันน่ารักเว้ยแต่พอคุยแล้วกูแอบจับได้
แก๊งพี่ เป็นไงฮะ
ชัวร์เลย ไม่ใช่ผู้หญิง
เฮ้ยบอกปะ
ไม่ดิ นิสัยพวกเราอะ
ทำไงพี่
ไอ้ตั๊กผู้หญิง 100%
ไอ้โดนหลอก
เตือน
โอ้โหตัวดีเลยเนี่ย
อยากรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเฮ้ยไอ้ตั๊กผู้หญิง 100%
ชัวร์ลูก
ชัวร์เนี่ยถามไอ้จ๊อบถามทุกคนโอ้โหทุกคนก็ใส่ใหญ่เลยเอาเลย
ยุเลยยุ
พูดไม่ทันขาดคำ
เป็นไงฮะ
5 นาทีมันไม่เล่ามันหายไปจากโต๊ะเลยพร้อมน้องตอนนั้นโทรศัพท์เพิ่งมีกันสมัยนั้นเพิ่งมีแรกๆเลย
ครับครับ
โทรเข้ามือถือกันเลย
ว่า
พี่ทำไมพี่หลอกผม พี่มากนี่คำนี้นะ
เป็นครั้งแรก
พี่ด่ากูหนแรกเลยพี่มากพี่ไม่รักน้องไอ้ ของใหญ่กว่าผมอีก
ตกใจอ่ะไม่เคยเจอมาก่อนอ่ะ
ไอ้นี่นะบอลเชื่อป่ะ
ยังไงพ่อ
ความชั่วร้ายและความบ้าของมันที่ผมบอกว่าต้องพูดกับมันว่าตั๊กในวงการไม่มีใครบ้ามึงมีมึงเนี่ยบ้าที่สุดแล้วไปนั่งกินเหล้ากันคนมาจากไหนไม่รู้เอา ก็กินเบียร์แล้วก็มองหน้าพวกเราดารามีอภิสิทธิ์ไงวะ
โอ้ย
เอาละ เมื่อก่อนเนี่ยเฮ้ยเรานั่งกัน
เรื่องแล้ว
5-6 คน โอ้มันแน่มากมันไม่กลัวใครเลยครับมันไม่รู้มันกินอะไรมา
แล้วมีใครเปิดอะไรบ้างไหม
สุดยอดแล้วอะสุดยอดแล้วอะ
คงเมาอ่ะเมาแล้วใจเด็ด
แล้วทำไงพี่
คราวนี้ลุกสิทุกคนก็ลุกพรึบทั้งโต๊ะมันก็ตกใจ
กาลุม เฮ้ยมันตกใจ
นึกว่ามันไม่กลัวมันวิ่งหนี มันวิ่งหนีก็วิ่งกันตามไปเลยคือต่างคนต่างไม่ยอมแล้วกูรอมาเป็นชั่วโมงเพราะมันนี่แหละเครียดกันหมดวิ่งตามไปเลยทุกคนก็วิ่งแบบจะไล่ใส่มันอะปรากฏว่าไอ้ตีอ้วนล้ม
โอ้โหวิ่งท่าไหนวะเนี่ย
ไอ้ตีอ้วนลื่น
อ๋อ
ฮึบล้มมันนะวิ่งไปตรงปั๊มน้ำมันแล้วไอ้นี่ล้มเปี้ยงตีอ้วนล้มภาพที่ตัดมาเราวิ่งตามออกมาเห็นไอ้ตั๊กเตะตีอ้วนอยู่มึงอ่านพูดอะไรไอ้อ้ำบอก ต้องบอก ไอ้ตั๊ก ไอ้ตั๊ก มันวิ่งไปโน่นอันนี้ไอ้ตีอ้วน